ใครจุดจุดจุดมากที่สุดตั้งแต่เป็นพี่น้องกัน
ใครเป็นธนาคาร
ให้ทั้งใบแดงแบงค์เทา อดบ่ได้ใน
ใครช็อปเก่ง
หนูสวยอะค่ะพ่อหนูก็รวยอะนะ
ใครขี้แกล้ง
รถไฟบอกไปเที่ยวในป่า E I E I O
ใครขี้ร้อง
ร้องไห้หาพ่อเธอหรือ
ใครดื้อสุด
เด็กดื้อต้องโดนอะไร นะ
ยี่สิบสามสิบสี่สิบสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบเราชอบขึ้นรถเราชอบขึ้นเรือเราชอบขึ้นเหนือเราชอบเธอด้วย
เพียงสบตาเท่านั้นก็ทำให้ใจ
ให้เธอเป็นคนสุดท้ายยังไงก็ได้พี่ยอมเป็นเสือสิ้นลายแค่เธอมีใจพวกพี่ไม่อันตรายใจร้อนมันยังไฟได้
ต้องเป็นไอ้โง่เพื่อนเรียกเราว่าไอ้โบ โดนหลอกจนแทบได้โลกจบสุดท้ายเลยต้องเป็นไอ้โบ
ก็แค่ไอ้โง่ตัวหนึ่งที่เดินเข้ามาใจที่ให้ไปมันก็คงเสียเวลาหมดแล้วมาทั้งชีวิตที่ฉันนั้นรอแค่เธอฉันนั้นหลอกฉันฉันเสียใจนะเออเธอด่าฉันโง่